หุงข้าวแบบเกาหลี วิธีหุงข้าวสุดแปลกแต่อร่อย ขั้นตอนแรก หั่นแครอทเป็นลูกเต๋า หั่นขิง หั่นมันฝรั่งเป็นลูกเต๋า หั่นเห็ดหอมสด หั่นเสร็จแล้วก็นำไปแช่น้ำ หั่นกุนเชียงให้เป็นลูกเต๋า หั่นไส้กรอก และหั่นข้าวโพด เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป 2 ทัพพี ตามด้วยกระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ ผัดกระเทียมให้หอม แล้วใส่กุนเชียงลงไป ตามด้วยเห็ดหอม ขิงหั่น แครอท ข้าวโพด ถั่วญี่ปุ่น และไส้กรอก ผัดส่วนผสมให้สุกเข้ากัน อีเจ๊ลืมอัดวิดีโอตอนต้นมา ก็อย่าว่ากันนะคะ เสร็จแล้วปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ พริกไทย เกลือ ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่น้ำเปล่าลงไป รอจนน้ำเดือด เสร็จแล้วเทใส่หม้อหุงข้าวกันได้เลยค่ะ เทข้าวหอมมะลิใส่ลงไป เกลี่ยหน้าข้าวให้เสมอกัน จากนั้นตอกไข่ลงไป 5 ฟอง แล้วปิดฝาหุงจนส่วนผสมสุก ข้าวดีดแล้วจ้า คนส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลย เมนูนี้อีเจ confirm ว่า อูมามิ อร่อยฝุดๆไปเลยจ้า หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีเจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อีเจไปก่อน บ๊ายบาย